ตอนที่ผมเรียนเรื่องการผสมปุ๋ยน้ำสำหรับระบบการจ่ายปุ๋ยทางน้ำเนี่ยมิสเตอร์ลอยพาเลตที่เป็นนักวิชาการของอิสราเอลเขาบอกว่าเวลาเราผสมปุ๋ยน้ำเนี่ยให้อัตราส่วนระหว่างโพแทสเซียมเนี่ยมันสูงกว่าแคลเซียมเสมอแคลเซียมเนี่ย1ส่วนเนี่ยต้องมีโพแทสเซียมอย่างน้อยไม่น้อยกว่านี้คือ3ส่วนหรือ4ส่วนขึ้นไปถ้ามีโพแทสเซียมน้อยกว่านี้แคลเซียมอ่ะมันจะไปไล่โพแทสเซียมแต่ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าอ้าวถ้าใส่พวกปุ๋ยโดโลไมต์หรือว่าซ้ำเยอะๆมันจะไปไล่โพแทสเซียมหรือทำให้พืชลดการดูดใช้โพแทสเซียมหรือเปล่าถ้าเราใส่เยอะๆน่ะมันมีปัญหาจริงๆแต่ถ้าใส่อย่างที่ผมเคยแนะนำอ่ะไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าใส่ทีละน้อยทีละหน่อยให้พืชไม่ได้กินแคลเซียมทีละนิดทีละนิดแต่ถ้าโอเคอย่างปาล์มหรือว่าเป็นมังคุดทุเรียนอะไรเงี้ยหรือยางพาราเงี้ยเราไปกระหน่ำหว่านโดโลไมต์หรือยิปซัมต่อต้นเงี้ยเฉลี่ยไปแบบประมาณ4โล5โลต่อต้นอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะขาดโพแทสเซียมมันสูงแต่ก่อนที่มันจะขาดโพแทสเซียมครับไปดูพวกกลุ่มจุลธาตุที่เป็นประจุบวกก่อนเช่น copper อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ก็จะมีสังกะสีแมงกานีสแล้วก็เหล็กเนี่ยพวกนี้จะเห็นชัดนะครับโดยเฉพาะถ้าในช่วงรอบ2เดือนมันมีการแตกใบใหม่ของไม้ผลเราสังเกตได้เลยว่าใบมันจะเหลืองนั่นแหละครับเป็นผลมาจากตัวแคลเซียมไล่หรือไปลดการดูดใช้ตัวสังกะสีแมงกานีสหรือว่าตัวธาตุเหล็กประมาณนี้ครับ